Lenovo Tab M8 แท็บเล็ตหน้าจอ 8 นิ้ว ซึ่งณวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงเจเนอเรชันที่ 3 แล้ว กับราคาเพียงแค่ 5,990 บาทเท่านั้น และมีโปรโมชั่นพร้อมแพ็กเกจนะครับ ราคาเครื่องเริ่มต้นเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมลิงก์ใต้คลิปนี้ และตอนท้ายคลิปเราจะมาบอกรายละเอียดกันนะครับ ฝาหลังตัวเครื่องเป็นแบบโลหะนะครับ ซึ่งพกพาได้ง่ายน้ำหนักเบา และในรุ่นนี้นะครับยังสามารถใส่ micro SD card เพิ่มความจุ และ SIM card ได้ในตัวครับ จะเป็นอย่างไรไปดูรีวิวพร้อมกัน สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review และนี่คือ Lenovo Tab M8 ครับสำหรับคนที่มองหาแท็บเล็ตหน้าจอ 8 นิ้วอยู่ คือมันค่อนข้างพกพาง่าย จับถือมือเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับ กับน้ำหนักตัวเครื่องที่ 305 กรัมเท่านั้น เวลาที่เราไปใช้งานนอกบ้านนะครับ อาจจะอยู่บนรถสาธารณะนะครับ หรือเดินในที่ต่างๆเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ราวๆกับเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่ๆเครื่องเลยละแต่ว่าด้วยหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ คุณจะมาใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ หรือว่าการทำงาน work from home learn from home ต่างๆ ด้วยหน้าจอระดับนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเห็นคอนเทนต์นะครับหรือตัวหนังสือต่างๆ ได้ค่อนข้างเต็มตา ไม่ค่อยแตกต่างกับแท็บเล็ตที่หน้าจอ 9 นิ้วหรือ 10 นิ้วเท่าไหร่นะครับ และความพิเศษก็คือในรุ่นนี้ที่เป็นเจเนอเรชันที่ 3 แล้ว เขามาพร้อมกับหน้าจอ HD IPS ที่มีความคมชัดกว่าเดิม สีชัดเจน และมุมมองที่กว้างกว่าเดิมครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าบางบ้านอาจจะมีการซื้อแท็บเล็ตแบบนี้ให้น้องๆใช้งานใช่ไหมครับ อาจจะมีการรับชมกันพร้อมกัน 2 คนบ้าง 3 คนบ้าง ด้วยหน้าจอที่มีมุมมองกว้างถึง 178 องศาทำให้ไม่ว่าคุณจะนั่งตรงกลาง นั่งด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยเราก็เห็นหน้าจอที่มีความสว่างและคมชัดใกล้เคียงกันนั่นเองครับ นี่คือจุดเด่นที่เขาอัปเกรดมามากกว่ารุ่นเดิมนะครับ และการแสดงผลคอนเทนต์ต่างๆ สีสันบนหน้าจอ IPS ตัวนี้ ผมว่าเป็นสีสันที่ดูง่ายสบายตาเลยนะ คือจะเป็นพื้นขาวเองก็ตามนะครับ หรือจะเป็นสีต่างๆ ดูละคร ดูการ์ตูน เฮ้ย มันใช้งานได้สบายๆในทุกโหมดเลยนะครับ หน้าจอเขาเป็น IPS HD ที่มีความสว่างสูงสุดที่ 350 นิตครับ ดังนั้นสามารถใช้งานกลางแจ้ง outdoor ได้เลย รวมถึงจะมีกล้องหน้าที่เป็น Face Unlock เนี่ย ก็แค่ยกขึ้นมานะครับ กดปุ่ม power สักครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับ สามารถปลดล็อกเข้าตัวเครื่องได้แล้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดโหมดมืดหรือ Dark Theme เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใช้งานได้ง่ายขึ้นกันด้วยครับ และยังมีโหมดถนอมสายตาหรือว่าลดแสงสีฟ้า ที่ได้รับการรับรองจาก TÜV Rheinland ทำให้เราสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยที่ไม่ล้าตาด้วยครับ ซึ่งเสียงของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจะถูกขับจากลำโพงเดี่ยวด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นลำโพงที่มีแถวค่อนข้างยาวเลยนะ และเสียงเนี่ยกระหึ่มใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลาง เสียงแหลม หรือว่าเสียงทุ้มเสียงเบสเนี่ย
ความรักที่ดีมันเป็นแบบนี้เอ Let it go, let it go. When I rise like the break of dawn.
เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับใน rate ราคาไม่เกิน 6,000 บาทที่ผมว่าลำโพงดังมากๆครับ และยังรองรับระบบเสียงให้กระหึ่มและมีมิติมากขึ้นครับกับ Dolby Atmos ซึ่งคุณสามารถเปิดโหมดนี้ได้แม้แต่การใช้งานลำโพง ไม่จำเป็นต้องเสียบหูฟังก็ได้นะครับ แต่ใครต้องการเสียบหูฟังก็จะมีพอร์ตหูฟังมาให้ที่ด้านบนนะเพื่อการใช้งานส่วนบุคคล หรือจะเป็นการต่อผ่านหูฟังบลูทูธนะครับก็รองรับเป็นบลูทูธ 5.0 อีกด้วย ส่วนการชาร์จไฟเข้าไปนะครับหรือการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีตัว USB-C ที่มาใช้งานด้านล่างนะครับและรวมถึง Wi-Fi ทั้ง Dual Band 2.4 และ 5 GHz และการใช้งาน 4G LTE ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ด้านบนคำว่า Lenovo กับด้านล่างที่เป็นสีสีนี้นะครับเป็นสติ๊กเกอร์ที่เราสามารถแกะออกได้นะครับแต่อันนี้เป็นการรีวิวให้ดูนะครับอยากให้เห็นว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะซึ่งนอกจากหน้าจอ IPS แล้วเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับคำว่า Long Battery Life ครับ ที่แบตอึดแบบนี้มาจาก CPU ที่ประหยัดพลังงาน MediaTek Helio P22T Octa Core 8 แกนสมองครับ แรมตัวเครื่องมีให้ที่3 GB และ ROM 32 GB นั่นเอง อย่างที่บอกครับว่าสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่ 128 GB ด้วย ดังนั้นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ด้วยน้ำหนักเพียงแค่ 305 กรัมครับ และขนาดที่พกพาง่ายแบบนี้ จะใส่กระเป๋าสะพายข้างก็ใส่ได้ง่าย รวมถึงยังสามารถหยิบใช้ได้ง่ายด้วย เวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับ เช่นตั้งบนโต๊ะร้านคาเฟ่ที่มันอาจจะมีความตื้นของโต๊ะหน่อยเนี่ย จะใช้งานเรียนออนไลน์ดูวิดีโอไปด้วย และมีสมุดโน้ตเล่มเล็กๆนะครับสำหรับจดเรียนไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันก็ใช้พื้นที่โต๊ะได้อย่างกระทัดรัดเลยแหละ และ Lenovo Tab M8 ตัวนี้ยังรองรับ Google Kids Space ครับ คือมีแอปพลิเคชันสำหรับน้องๆที่เหมาะสมถูกคัดกรองมาแล้วเนี่ย กว่าหลายพันแอปเลยนะครับให้เราดาวน์โหลด รวมถึงวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ เช่น YouTube Kids เนี่ย เป็นคอนเทนต์ที่เสริมสร้างด้านการเรียนด้านการเรียนรู้ต่างๆ ได้ด้วยครับ CPU Helio P22T ตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้เร็วปรื๊ดปราดอะไรมากมายนะครับแต่ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมอย่างง่ายๆนะครับน้องๆอาจจะอยากได้ความเพลิดเพลินบ้างนะครับเกมแบบนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับ หรือผู้ใหญ่สายทำงานมากขึ้น มันเพียงพอต่อการใช้งาน surf เว็บไซต์ต่างๆนะครับเอามาดูคอนเทนต์เอามาดูเอกสารชีตของคุณ หรือแม้แต่ว่าเอามาเล่น Facebook นะครับเอามาเล่นโซเชียลมีเดีย TikTok เนี่ยและอย่างที่บอกไปว่าด้วยการที่สามารถใส่ SIM card และ micro SD card ได้เนี่ยทำให้คุณสามารถที่จะใช้งาน Data 4G LTE ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ รวมถึงยังสามารถที่จะใช้งานเป็นการโทรศัพท์นะครับ รับสายกดโทรออกได้ราวๆกับเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องเลย แต่ว่าเสียงสนทนาเนี่ยจะออกที่ลำโพงด้านบนนะครับ ไม่มีรูหูฟังเล็กๆมาให้ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องยกหูโทรแบบนี้จริงๆเนี่ยจะต้องหรี่เสียงลำโพงหลักนะครับที่มันจะดังพอสมควรเลย ซึ่งการใช้งานระบบโทรศัพท์อาจจะเหมาะกับการใช้งานเป็น speakerphone แบบนี้มากกว่าครับ และในยุคนี้เรื่องเรียนออนไลน์หรือ work from home ก็สำคัญครับ Lenovo Tab M8 ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าขนาด 2 ล้านพิกเซล ซึ่งความละเอียดนี้เนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับเว็บแคมของแล็ปท็อปหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเสียงและภาพที่ได้จากวิดีโอของกล้องหน้าขนาด 2 ล้านพิกเซลของ Lenovo Tab M8 นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะมีไฟสตูดิโอนะครับส่องมาที่หน้าผมนิดหนึ่งนะ ถ้าผมปิดไฟ นี่คือเสียงและแสงนะครับที่ได้จากบรรยากาศจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าคุณซื้อไปใช้งานและเอามาประชุมออนไลน์นะครับ เอามาใช้งานกล้องหน้าเนี่ย มันจะได้คุณภาพประมาณนี้เลยครับ และรวมถึงกล้องหลังที่มีมาให้ที่ 5 ล้านพิกเซลเป็นแบบ auto focus ด้วย ย้ำว่าเป็น auto focus นะครับ นั่นแปลว่าคุณสามารถใช้งานถ่ายเอกสารต่างๆ ด้วยความคมชัดที่สูงกว่าระบบ fix focus หรือว่าโฟกัสแบบคงที่นั่นเอง จะมาถ่ายวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ เวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ย กล้อง 5 ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยผมว่าก็ยังพึ่งพาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้ามองว่าเขาเป็นแท็บเล็ตนะ อุปกรณ์ภายในกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ และเข็มจิ้มซิมครับ และมีเคสใสกับฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้งานไม่ต้องซื้อเพิ่ม ถามว่าใช้งานมามีข้อสังเกตบ้างไหม ต้องบอกว่าเขาเป็นแท็บเล็ตที่เน้นเรื่องของ long battery life ครับ คือใช้งานได้ยาวนานนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง CPU และ RAM เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่เร็วแรงจ๋าเวอร์อะไร แต่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานคอนเทนต์แบบเรื่อยๆแล้วนะครับ เปิดดูเอกสารยาวๆ ประชุมยาวๆ เล่นเกมง่ายๆ มันเพียงพอต่อการใช้งาน และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Lenovo Tab M8 แท็บเล็ตหน้าจอ IPS 8 นิ้วมาพร้อมกับฝาหลังโลหะ ในราคาเพียงแค่ 5,990 บาทเท่านั้น ยังสามารถใส่ซิมการ์ดนะครับแบบ LTE โทรออกใช้งาน Data ก็ได้ และใครที่สนใจการเล่นเน็ตไม่อั้นแบบเต็มสปีดนะครับกับ dtac เนี่ยเขามีโปรโมชั่นร่วมกันนะครับจ่ายค่าเครื่องเริ่มต้นเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้น ว้าว รายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อต่างๆ สามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นแท็บเล็ตรุ่นใดจาก Lenovo วันนี้ผมพัดจากที่พัดรีวิวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ